สี่หาดอกนี่แหละ
สี่หาดอกนี่แหละ เอิ่นหมู่
เฮ้ยเลยก็เอาไก่
น้ำขึ้น งัดไง
อู้นี่เพิ่งพี่พี่น้องเดี๋ยว อ้าว
โอ้ย แม่งดีดปาก
น่ะ มันเหยียบอยู่เฮ้ยโอ้ย
มันบาน
เกิดเหตุการณ์ระทึกมันเจอพ่อแล่นพี่น้องโอ้ย เสียนนาเพิ่งกัน
เหลือแต่ขา
เออ ไป เอาไปหมัวครับ สบายดีแล้ววะ
สบายดี
สวัสดีครับ เสยหลักคนหัวครับโอ้นั่นนี่ดอกนึงกัน
เฮ็ดหยัง
นั่งเรียนไปเอา พ่อได้แกงอยู่เขา เออ สีนี่แม่เลย
งามนี่เด้ดอก
อืม ดอกตรงๆเนี่ย เห็ดไข่เห็ดไข่
ไผไทยอยากกันมา
หนึ่งดอก สี่หาดอกนี่แหละ
สี่หาดอกนี่แหละ เอิ่นหมู่
เฮ้ยเลยก็เอาไก่
น้ำขึ้น งัดไงแท้ค่ะ
หามันเก่าเนี่ยเด้อคนหาเลย
บ่เอาเด้อ
เอากูให้มึงสองดอกเนี่ยเอามาเอาเนี่ยเอา อืม
แหกมัน
อืม
ไอ้ให้หน้าแล้วหาหมูใหญ่
อืม เอาเอางัดงัดงัดโอ้ย
อ้าวมาฟังนี่ยังนี่เนาะ
อุ้ยขาขา
นี่คือขาใหญ่
เฮ้ย หันเขาอย่างเฮงเลย
แจ๋ว มันเขาแย่งถิ่นเสียมหมดแล้ว
อุ้ย ใครจ้า ดอกงามๆพี่น้อง คือแปลนดีแท้อยู่ไหน แปลนเติด เกิดเหตุการณ์ระทึกมันเจอพ่อแล่นพี่น้องโอ้ย เสียนนาเพิ่งกัน แสดงว่ามีเมียเนาะ โอ้ พ่อแล่นหน่อยตัวหนึ่งนะสิ เมียนเอากับเมียนบ่ได้พี่น้อง โอ้ยเขาเอาหมามาย้ำหมู่บ้านยังวะ มึงบรรยากาศครับ หามึงเฮ็ดก่อนบาทนี่พี่น้องเอ้ย หามึงเฮ็ดปวกแดงงามๆ เสาเล็ก จะได้เฮ็ดหยังวะนี่ ฮะ เฮ็ดปวกแดงบ่ โอ้นี่เพิ่มขึ้นพี่น้องเดี๋ยว อ้าวพี่
โอ้ยแม่งหยิดปาก
น่ะ
ไม่เหยียบอยู่เฮ้ย
โอ้ย
มันบาน
เอาเอาเอางัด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 
ดึงออกเลย บ่ต้องงัดดอกดึงออก
ดึงกระโดด
ดึงบ่ขึ้นเลย
อืมงัดนะต้องงัดนะต้องงัดนะ
งัดขึ้น งัดงัดงัดเอาขา แสบคือขาหมู
อืม
เอ้
อืม
ย
โอ้ยว่าเออบัก
จนเถ่าจนบาน
โนนินเอ้ยโอ้ยโนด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 
อืม
หยุมหักเลยโนดโนด
เอ็กสิบ่ทัน
โอ้ยคนไหนคนไหนโอ้
เอ้ยแบ่งกันผู้ละดอก
ย
สายสายไผได้ซ้ำไหน
โอ้ยในซีดอก
เฮ้ย
อันนี้เอาแนวมันหักอ่ะ
เอ้ยงั้นเอา
เห็นบ่ สมสมสมไป
อืม
หามีการทุม
ดอก
เนี่ยมาเฮ็ดคือบือ
โอ้
อืม
โอ้เฮ็ดเพื่อเพราะว่าเอ
นี่ไงฉันได้
เอ้อ
ย
อ่า
โอ้ย
ไอ้คนละกรรม
อ่าเอ้ยกูพอ
คือผู้หญิงใส่ ห้องที่ปวดเว้ย
ตา
ห้องในกระตาแต่ของ
พอคือบ่ หมานหมูเดียวพี่น้อง เงียบกิ๊บ จังจังจังนั่น
เด้ดอกหนึ่ง
เฮ้ย
เอ็งได้ปลูก ปลูกอย่างไรตัวนี้
โอ้ไง
มีดอกเดียว
จังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็แบ่งช่วยกัน
ของแท้
ว้าว
ว้าว
เอาอีก
เดี๋ยวเรื่องนิ่งยิ้มยิ้มเรื่องนิ่ง ยิ้ม เออโอเค
เด้ พวกตาบ
แต่ยางเขามากกับเป๊ะ เห็นหน่อยดิ
เห็นแล้วเห็นแล้วแปดแปด
ง่อย สองดอกเนี่ย